รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอพระประแดง ถือฤกษ์ดีทำบุญเปิดร้านใหม่ครัวหญิงอา เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 นางอุบล สีเมฆ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอพระประแดง จัดพิธีทำบุญเปิดร้านอาหารครัวหญิงอา ที่บ้านเลขที่ 62/3 หมู่ 10 ตำบลบางยอ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ โดยในพิธีได้นิมนต์ พระครูสุภัทรกิจจาทร อาจารย์หลาย เจ้าอาวาสวัดคันลัด รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอพระประแดง พร้อมพระสงฆ์จากวัดต่างๆในอำเภอพระประแดง จำนวน 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์ ถวายภัตตาหารพร้อมสังฆทาน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวในการทำธุรกิจ เปิดร้านใหม่ครัวหญิงอาให้ประสบความสำเร็จ รุ่งเรืองยั่งยืนยิ่งขึ้นตลอดไป โดยมีนายอานนท์ บูรณภักดี นายอำเภอพระประแดง นายกกิ่งกาชาดอำเภอพระประแดง พร้อมด้วยนางกัลยาณีกิจนพเกียรติ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ นายปริญจาวทิยกุล ปลัดอำเภอพระประแดง พันตำรวจเอกประเสริฐสุข เฮงสุวรรณอดีต ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพระประแดง พร้อมญาติพี่น้องของเพื่อนร่วมทำบุญในครั้งนี้
Dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ
มีอะไรหนู มีแต่เรื่องของ พอโต๊ะบ่ายนะ บ้าน